ก็สวัสดีครับทุกคน ก็วันนี้ก็มาพบกับผมช่องบังรุดวิธีเด็กบ้านๆนะครับผมก็ได้มาอีกสองแต้มนี่เป็นแต้มแรกนะครับทุกคน ก็นกวัยหนุ่มนะครับผม หรือเรียกง่ายๆว่าลูกเสือนะครับผมยังเป็นวัยรุ่นอยู่ ร้องฉะฉานนะครับแต่เพลงสั้นนะครับผม ก็มารอดูกันนะครับผมว่าทำนกต่อได้ไหมนะครับ ส่วนตัวนี้ล่าสุดเลยนะครับเพิ่งได้แล้วก็กลับมานะครับผม จะให้ดูนะครับเก๋มากนะครับตัวนี้เก๋มากว่าจะไว้ปั้นทำนกต่อนะครับทุกคน เก๋มากนะครับผม ตีนขาวจั๊วเลยนะครับทุกคน เป็นเกล็ดโลกขาวจั๊วเลยตีน อายุมากเลยนะครับทุกคนตัวนี้น่าจะ พอตัวเลยนะครับ ก็ทำนกต่อได้แน่นอนนะครับผมแต่แค่จะร้องไม่ร้องแค่นั้นเองถ้าร้องก็ทำนกต่อได้แน่นอนนะครับผมเพราะว่าวิชาเขาเยอะมากนะครับ ต่อเป็นสองสามชั่วโมงกว่าจะได้นะครับตัวนี้ ก็ผมนั่งเฝ้าอยู่วันหนึ่งเลยนะครับผมนั่งฟังเขาร้องอยู่วันหนึ่ง ก็เลยไปดูนะครับผมก็ได้มาสองแต้มจัดไปแต้มงามๆนะครับผม ก็แต้มแรกก็จะเป็นของเจ้าสไตล์นะครับผม เจ้าสไตล์แต้มสองก็จะเป็นของเจ้าลายนะครับผม เจ้าสไตล์ก็จัดไปหนึ่งแต้มนะครับผม ส่วนเจ้าลายก็ จัดเฉลยดุมาอีกหนึ่งแต้มนะครับผมก็ร้องโต้กันเจ้าลายเบิ้ลนะครับผม เจ้าลายเบิ้ลนกแก่ป่าก็เบิ้ลนะครับผมวิชามากนะครับ เจ้าลายครับผม ก็ ห่างหายไปนานนะครับผม ก็ อี พี นี้ก็กลับมาจัดเต็มนะครับผมเจ้าลายจัดเบิ้ลนะครับผม ก็เดี๋ยว จะหาขาตั้งโทรศัพท์นะครับผม ก็จะตั้งถ่ายตอนด้วย ต่อให้ด้วยนะครับทุกคนให้ได้ดูกันในช่วงนี้ทำงานนะครับผมไม่ว่างได้ ถ่ายให้ดูนะครับผม หนึ่งเจ้าสไตล์นะครับผม ก็เตรียมอาบน้ำนะครับผมใส่อาหารให้ นะครับผมก็รอลุ้น อี พี ต่อไปนะครับผมก็สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับผมใครชอบคลิปแบบนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามนะครับผม